ครั้งที่ห้าสิบวันที่สิบเก้าแบบนี้เป็นครั้งที่ห้าสิบวันที่สิบเก้ามิถุนาสองห้ากแปดพระเจ้าสุวิสิทธิ์ขอถวายเสียงสวดถยายาพระสูตรพระประลิษฐและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ข้อจิตของพชาพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติลเล่ลกได้มีสมาธิจดจ่อเลยอรัพื่จๆๆะชนะได้บทสวนตัวนึงได้ถึงหบทกราพระรัตนตรัยอรหันตสมาสมุทโธปะวาพุทธังประวันตังวิบาทีมิสสากาตุงปะกัตตาธรมูธรรมังนิสานิสุปฏิปันโนกัตุสาสังกูสาังขมานิสงบทูชาพระปัรีพริณะอรหันตสมาสมุโทโธสุจิรังปริณิพุโทโรธรนอรหันธานิประมีจิต

ห้าุสภาคนามการนโมตัสสะภะวะตระโตสัมมาสัมพุทสสะนโมตัสสะภะวะตระโตสัมมาสัมพุทสสะนโมตัสสะภะวะตระโตสัมมาสัมพุทสสะ้าบสวดไตสราคมะปุพุทธงสรนังกะจามีธรรมังสนังกะจามีสังขังสนังกะจามีทุติยมีพุทธงสนังกะจามีทุติยมีธรรมังสนังกะจามีทุติยมีสังขังสนังกะจามีตตยมปีพุทธงสรนังกะจามีทุยมีธรรมังสนังกะจามีทยมสังขังสนังกะจามีหกบทวดสัยาคาถา นัที mm ิมีสรณะนังอันยังพุทุมีสรณะนังวรังเอตินัสัจจวัชนัสุติมีหุตุสัพปทานนทีถมีสรณะนังอันยังธรรมโมมีสรณะนังวรังเอตินัสัจจวัชนัสุติมีหุตุสัพปทานนทีถมีสรณะนังอันยังสังโฆมีสรณะนังวรังเอตินัสัจจวัชนะสุติมีหุตุสัพปทานเจ็บบทสวดติรัตนะปนามัคาถา พุทธังนัเมรุรัตนาปุตตะสรีและจิตตังธรรมังนเมรุรัตนาปุตตะวิสุทธิสารังสังฆังนเมรุรัตนาปุตตะสุสีลัทติเอตงนั่นเมรติรัตนังรัตนตยัวะหังสัมมาสมโมสริตะวัตุวิเศษะปุตังอันดูยาจุตตะคุณอายุข้าวัตสัพพะปัตตังอสุมิตยมิปิตเทวะยถาทินติเอกังวินาตติตะริสสะวัสสัมภเวนะโลกีกถาจิจจจิเรนจัปปะตุปุตังคัมภีระยานมิสยังอติทุทธะสัตถังวิญโยหิตปัิ กัทถนจุปัลภะนิยังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณกายตายะงามิหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสุสัมปัสตังมนสิสุทธปัสสะทธานังปุญญติกานะมัสมุตตมะปุญญะภูมังทุกขะปมุชนะมุขะสรนังขตานังปูชาไรหิสุปรมังอภิภูชะเนยังนิพพานสัจิกริยาจุปะนิสยะทังสัมมากิเลสะมาละโสมทะนัสสิธิยาจัต อาตุหิอัฏกุสัตเลห์ปะเสวนียังปาณีหิตาปิสระนังขัมมณียะมีมะตัดสมาหิตังติรัตนังสระนังขตมหังรัตินทิพังขณะเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสสะังสุปัสสนจิตตาตัฏานุปาริจาริยาสทารตังจักปุญญีนตัฏสุกเตนะสุขีภเวมุเตเจนะตัสสะจะสถาปิสุวัติโหตุโยเจทะธรรมะวินยามิปะมาณพุโตโลกุตระพิสมายุ นิยตุสุูชังปัสโปนิสยะจะยายะอายมปิโหตุวัตุตเยปริจิตโตสุปัสาระปัสสาทากาโร 8. แปดนามการ,ระสิทธิคาถาโยจักขุโมจโยจักขุมาโมหะมาลาปกตุสามังวัพุุโตสุกโตวิมตโตมารสสะปาสาวินิโมชยันโต ปาเปสิคีมังชนะตังวิเนยังุูตังวรันตังศิรษสานามมิโลกัสสะนาทันจะวินายกันจะตันเตชัสาเตจะเจชิติหองถุกสปันตระยาจะวินาสเมตุถูกธรรมโมทโชโยวิยะตัสสะสตุทัศเศสีโลกัสสะวิสุทธิมาคังนิยานิโกธรรมะรัตสะทารีสตาปองหงสติการุสุจินโนธรรมังวรันตังศิรษสานามมิโมหะปะทานังอุปสันตทาหังตันเตชัสาเตจะเจชิติหองถุกสปันตระยาจะวินาสมินตุสัตถมมะเสนาสุขตาโนุโคโยโลกัสสะ ปาปูปะกิเลสเชตาสันตุสยังสันตินโยชโกจะสวากาตธรรมมังวิทิตังการุติสังขังวรันตังสิระสารมามิพุทธานุพุทธังสัมาศีลัสทิฏฐิติสันติจะสเตเจยเสธิหงุตุสปันตรายาจะมินาจเมตุก้าบทสวนนโมกาลัอัตคัคคตานโมราตูสัมมาสัมพุทัสสัตมหิสินุนโมอุตมะธรรมะสัสวากาตเสวะเตนิทัตนโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธิศิลัสทิฏฐิหนุนโมอุมาตายารัตสั นตายสสะสัตวังนโมอุมะกาติตัสสะตัสสะวัตุตยสปิทนโมการัปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปทวานโมการานุปาเวนะสุวติโมตุสุปทานนโมการาสะเตชนะวิธิมหิโหมิเตชวาสิบบทสวดมหาสมัยสูตร อิบมีสุตังอีกัางสมบยังพกวาสักเกสุวิหนติกภิรัตตุสมิมหาวเนีมหาตาภิกุสักเกณนัสติงปจจมาติหีปภิกุสตีเหีสัพเหะวะอรหันเตหิทัสนีเจรุกัฏาตุยีเทวตาเยปุเยนาสันิปติตาหุติภควันตังทัศนายาภิกุสักกจจะตะโกุจตุนังสุทธาวาสกายิกายนังเทวานังเอตตาวุสิลังโกลพะกวาสักเกสุวิหาติกภิรัตตุสมิมหาวเนะมหาตาภิกุสักเกณนัสติงปจจมาติเหีปภิกุสตีเหีปสปิเหะวะอรหันติัสสนีเหีป ตีนุบสักกัมุอยามาอุปสรรคกิตตวะภะวัตุสติเกปะจิกาคะถาภะสิยามะติอตากุตาเทวตาเซยตาปินามะปะละวะปุริสุสัมมจิตังมาภาหังปะสาเิยะปะสาริตังมาภาหังสัมิเชียอีวะมีวะสุทาวาเซสุเทวีสุอันตรหิตากภัวัตุภูบะตัปะตุระหังสุอตากุตาเทวตาภะวขันตังอภิวัติตวะอิกบันตังอัตังสุอีกบันตังกิตาุอีกเทวตางภัวัตุสติเกอิมังกาตังอภัสสิหาสัมงสมัยยงปองนัสนิยังเทวกายะอะะสมัยกัตตา

เตจันติสุทาวิมาราจกุมตาสุตุนาสุนาคติอัตคุปปะราติโกตาปัจกัตโตสติเิมังคาตังอภัสิกีจิปุตังสุนังกาตาเสติกมิสติยาปยาภูมิปะหายามนุสังเิีังเทวกะยังปริปุลิสันติติอัตคุปปะกัปปะพิกุวะันติสิกีปุญญะปิกเวตาสสุโลกัตาตุสุติปตาปะสนิปติตาโมติตาัตังทัสนายภิกขุสักจัจยิปุติภิกขุลิหิสุมอติตัปมัทนานัหันโตสมาสมุตเตสัมปิปะกวันตานังเอตัปรมะาสะนิิปตมายะิเติิยปกเวภวิสัะ อหํตํสมยสมุทฺธาเตสสปิประกอบตานังอิตฺตปรมญฺยวติวตฺตาติตปติตาปวิสฺสันติเสยยถาปิเมหํอิตฺตริกายจริจฺฉามิภิกฺขวีเทวกายานํนมามิกติกิสฺสามิภิกฺขวีเทวกายานํนมามิเตสิสฺสามิ

ศาสตาหนังอมาตุสสะณัมตสุงอภิเกียรติณัตมาตะคุงที่ศาลาพุทธังุตจารสภังกับปิญญาญาพวากิตตวานาจักุมาตัวมรรดยิสัตาสวกคีศาสนาดัตตีทีว่ากิยาปิกันต์เตวิจารณตาภิกขุภูมิยีบุหังกิตติกิสามิกิระเหณุนุมิปโสรสัตตาศาสาวยะขาบุมากับปิลัตวัฏวะอิทิปันตุชิติมันตุวันละมันตุยะสสิโลภุตมะนาภิกกมุมภกุนังสมิติมุนังจะสหัสาหิมังวตะยะขานันตวันิโนอิทิมันตุชิต ยัสสิโนมุทมนาพิกมุพิกุณังสมิทิมุณังสาตากิลาติสารสายานะนัตตวันนิโนอิตมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสิโนมุทมนาพิกมุพิกุณังสมิทิมุังอิตเตเตสรัสสารสายยานะนัตตะวันนโนอิตมันโตุติมันโตวันมันโตยัสสิโนมุทมนาพิกามุงพิกุณังสมิติมุณังเวสามิตาปัจจสตายักขานะนัตตะวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสิโนมุทมนาพิกมุงพิกุสังสังป Kubiro raja kahiko, sobaka se miti menang puli mencati sang raja, tataratung pasal sati kata pandangatipati maharaja yang seso kutapi tasapawu, itana mama pala iti mento cuti mento wana mento yasasinu mana pikamung pikunang se miti menang, kaki nancati sang raja, birung so buta pasal sati kupatai nangatipati, maharaja yasari so kutapi tasapawu, itana mama pala iti mento cuti mento wana mento yasasinu muta mana pikamung pikunang se miti menang, peci sang raja hu. Iruh paku pasal tadi nya kanang ngati peti maharaja nya jisoh kutapita sapa homo itana mama pala iti mento jiti mento wana mento nya sasinoho tapana api kamung pi kunang sebiti menang utarun tisang naca kuwi horta pasal tadi nya kanang ngati peti maharaja nya jisoh kutapita sapa homo itana mama pala iti mento jiti mento wana mento nya sasinoho tapana api kamung pi kunang sebiti menang uri ma tisang tataratu ta kini na milunaku paci penam iru paku kuwi ru tisang cataru tema raja samanta caturu. มานะอั้งสุวันนี้กับพิลำวัตเวตตสังมายาเวนทาสาอาคูวันจัะนิกาสถานมาญาคูตนทุเวนทุเวภูจะมิภูโรตระจะตัณโนงการมั่นเสตตจักินุมันตุนิมันตุจักปะมาตโอุอปะมันโยจักเจวะโตจะมาตริจิตาเสโนจักันทะปูนารโรราชจะนงสโพอาคูปัญจสิโกเจวะติมปโรจุริยวัจจสัยเอเตจันเยจราชาโนกันทะาสหราชุบิโมทมนาพิกามุพิกุนังสมิติมานังอตาคูนาภาษานาคาเวสาราสาหตัญชากัำปรัสสะตระอาคู ปายาคาสหายาติพิยามุนาทัตตะตาจักอากูนา迦เจสสิโนเอราปันมหานาโคโสปะคัสมิติงมณังอีนาคาราชีสหายารหันติทิพาติชาปกิวิจุตจักโคเวหายาสาเตวนามัจปตาจิตราสุปนายิติเตสนามังอภยันตธานาคาราชานมาสิสุปันาตงคิมมะกาสิปุโตสันหิงวาจหิงปวายตานาคาสุปันาสระนามังสุปุทังจิตาวชิระหัตติระสมุตังอสุราสิตาปัตตุรวัสวัตเสติ bantuk karena kanca habis tansapa cetik suci tijak paha namu cisa setancap pe petanang sap we makaka sehin tewa pelinenang ra pertama pak kamu seyu tani peen dikunang semmiting menang aku cat tewa pewi Ca te wayu jatha kamu waruna waruna tewa sumo jaya sasasahan Meta karuna kaika aku tewa ya dipe kamu dikunang semmiting menang วินตุจะเกวาสหะลิจะตัสสะมาจักทุกิยมาจตสุปนิสาทิว่าจะธัมมกุกุระกิตาสุปนิสาทสุปนิสาทิว่าสุริยมากุระกิตาตะกะตานิปุระกิตาว่าอะปุปะตะวะนาคะวัจนะมังสะนุเสตุสกุปะกะคะปะนิตะโตทัสสิเตทัสสะตากะยะสะเภตะตะวะนิโนยที่มันโตอยู่ที่มันโตวะนะมันโตเยสัจฉิโนอุตตมนาปิกามุปิกุนังสัมมิติมะนังอะถากูสหะปูติวา จอานิชกาสุริยาลุจราอกูอากูวัตสุวันีสิโนทัศเตทัศตากายาซาเบนันตมันนิโนยิทมันโตชิติมันตุันมันโตยะสิโนมุทัมนาภิกขามงภิกุนังสมิติงภนังสัมมานามาหาสัมมานามุนิสามุนุสุตมามกิตาปตุสิกาอากูอากูมโนปตุสิกาอัตคุอาระโยเทวายีจันริตวสิโนปรกามหาปรกาอาภูเทวายสะสิโนทัศเตทัศตากายาซาเบนันตมันนิโนยิทมันโตชิติมันตุันมันโตยะสิโนมุทัมนาภิกขามงภิกุนังสมิติงภนัง โกกาลุมหาอรุณอาคูเวฆนัสาสานอทตตตะไหห์ปะโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสนามตตารักชามิสกา จะยะสัจสิโนท่านนัยังอาคาปัจจุโนยุทิสาอภิวาสติทัศเศรษฐีทัศตากายาสปินันตะวันิโนยิ่มันตูชุติมันตูนัมมันตูยะสสิโนโมทัะนาภิกรมุงภิกุนังสมิติมันังกิมิยาตุสิตายามากัตกาจจะยะสัจสิโนสัมปิตกาลาวสิตาโชตินามาจจะอสวานิมารตินุวัคูอัตคูปัตติมิตาทัศเศรษฐีทัศตากายาสปินันตะวันิโนยิ่มันตูชุติมันตูนัมมันตูยะสสิโนโมทัพนาภิกุังสมิิตมนัง

Sawat dinu tei san cha machatu aka hari to periwali to tei che sa pei apikanti senti tei pei sa pamaki marasin apikami pasakana sa mati yang itakanata patata rakina patama tuhu samanta periwali ta mahu kuchitaku cihang i tata mahasinu kanasinang apik sahi panina tala mahasak sarang katawana perawangnya ta popisako miku tana nyentu sa bijuku tata asayang masih tanjak sa panga pinayak wafa kita wana nati marasin apikata tei bishana tapi kogu. ดิจิตาปปะมกะรูสุตตะวะพุทธศาสนสระวิตราชิปะการมุงเนสังนุปปปิเฉยุงสพิวิชิตสังขารมาปะยาติตายะสัจิโนโมทันติสหภูเทวาโมทันติสหภูเตีสาวกกาเตีชนีสุตาติสิบเอ็ดบทสวดมังกรสุตัง lan petcaku seniyanang Iamangemu e temang peti ruah wasopi caku ca nyata ada sama bani e tijak Iammbang keemu temang ta dank si pencak wilaya ja Sukito su Jaya waca Iammbang e keemu temang mata pitu upbat tanang butta resak sangkahu anakkula Cakamenttah e Iamang keemu temangiya nyataan sanghu anak waca kammani Iammbang wirati papa. Macapana jasanyamu, apamadu, jathamisu, itamang kalamutamang, karamu, janimadu, jat, santuti, jatatan luta, galena, tamat, sawanan, itamang kalamutamang. Kanti, jat, sewat, jat, sata, samadnanan, jat, tatsanang, galena, tamat, sakat, jat, itamang kalamutamang, tapu, jat, klamat, wartawanlungkatamang e na pe as kang wirasan kembang itamangemu temang eta ti bisa ketawa semak para cita sepe su tingkat cantik dante sangsa mangmuen sisa su retanak pelit yangkici pitang it wa hurangwa sakeke suwa yang retenang penitang naung samangkati tata ka itam putih retenang penitam ete nassa jena suting untuktuk Kaang Mira kang kammanang penitang yatacasakaya e, สมาฮิโตนาเตนะธรรมีนะสมาธิกิณจีอิธรรมปิธรรมเณรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหงตุยำพุทธเศถโปาริวันนายีสุจริงสมาธิมานังตะริกัญญะมาหูสมาธินาเตนะสมุนะวิชติอิธรรมปิธรรมเณรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหงตุเยปุกะลาอัตตสตังปัสสัทธาจตาริอิตานิยุคานิหงติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาปลานิ อิธัมปิสังเกตรัตนังปณิตังเอเตรัศเจนะสุวติโหตุเยสุปายุตตามนัสสาธันเฮนะนิกาเมโนโคตมาสาสนามิเตปฏิปตาอมาตังวิไคหะรัทธามุธานิปุติงคุณฉะมานาอิธัมปิสังเกตรัตนังปณิตังเอเตรัศเจนะสุวติโหตุคีนังปุรานังนะวังนาติสัมภังวิรัตตะจิตตายะติเกีพระวัสมินเตคีนนปิชาอวิรุณิชันเถถาเนปันติธีรายะไทยัมปัติโปอิธัมปิสังเกตุรัตน เอเตะสัจจินะสุวัตถิโหตุสิบสามบทสวดธรรมบทสัจสวรรค์อัตตาหวีชิตังเซโยอยาตจะยังอิตราประชาอัตตะทันตสะโูสัสนิจังสัญญาตจาริโนมีวะเทโวะคันทพูะมารุสหพรมุนาชิตังอัปะชิตังกัยิราตถาภูริศักดิ์ชันตุโนสิบสี่บทสวดเกสศปุตตสุภาสิตามิทังเตนะภะคะกวตาชานตาปัสตาอราหตาสัมมาสัมพุทนะเอตัดตุมเหมาอนุสัสวีทะมาปะกรรม มะปะรยะมาอติกิรายะมาปิตักะสัมปทานีนามาตักกะเหตุมาเนยักษะเห็นนามาอาการะปริพิตะกีนามาทิฏฐินิชานักันติยามาพัพพรุปตายะมาสมโนโนคารุยะธาตุมีเหตุอนาวชานยะติอิมีธรรมะอกุศลาอิมีธรรมะสาวชาอิมีธรรมะวินโยคาระเหตาอิมีธรรมะสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสัมมตันติอัตตุมีเหตุปะจะเหยาถายะธาตุมี อัตตานวัชชะเนยตาอิมิธรรมะกุศลาอิมิธรรมะอนัตวชชะอิมิธรรมะวินยูปัสสาอิมิธรรมะสมรตาสมาธินาตายาสุขยาสมาติิอัตตุมีิอุปัสสปัะจาวิหาระเยวะวิหาวิหะเรยาธาติสิบห้าบทสวดอุปนิยสูตร อุปนิยติชีวิตตมะปรมายงเฉลูปณิตะสสันติตานาอิตังพยังมรณะเปกะมานุปุญญานิกายิราตสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตตมะปรมายงเฉลูปณิตะสสันติตานาอิตังพยังมรณะเปกะมานุโลกามิสังปัระชัยยันส no ันติปิโคโยธะกายะสังยมุวาจายะาุทาจิตัสสะตังตัสสะปิตสะสุขายะโวติยังชีวะนุชีวะมานุปะกาศโรติปุญญังธรรมโมหเวรคัตติธรรมะจาริธรรมโมสุจินโนสุขามะวะหติเอสานิสังโสธรรมีสุจิเน นทุกติณขจตติธรรมจาริสัพเพสักขาระอนิจจติยถาปัญญายาปสติอัถนิพินคติทุกขีเอสาวะมคุวิสุทิยาสัพเพสังขาระทุกขาติยถาปัญญายาปสติอัถนิพินคติทุกขีเอสาวะมคุวิสุทิยาสัพเพธรรมะอนัตตติยถาปัญญายาปสติอัถนิพินคติทุกขีเอสาวะมคุวิสุทิยาสิบหกบทสวดอปนักจารุกอปนักกฐานะเมเกตุติยังอาหุติกิไกเอตัญญายะเมธาวีตังคันเหยยะอปนักกัง Pahungbi serenang jantik, papatani, wanani cak, arah maruka cita yangi, menusah payah. Tak cita, ni tangku serenang kemang, ni tang serenang mutemang, ni tang serenang mahkamah, sepatuka pemujatik yuk, caputan cak, tamang cak, sakan cak, serenang kato. Cak tarik ariyat sacani, semapanyayat pasatik, tukang tukang, semuk patang, tukasak cak, dikamang, arian cak, atang kikang, tuku pasak mahkamah, minang. Ni tangku serenang kemang, ni tang serenang mutemang, ni tang serenang สิบเจ็ดบสวดปฏิกระตักคาถาอติตังนานนับวัคเมยะนับปฏิกังคีอนาคตังบุคคลไม่ควรกำหนดถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรไม่หวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถัตีตามไปนันตังอปันตัญจะานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วฉินนันก็เป็นอนละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอนยังมาไม่ถึงปัจจุบันปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอัสังฮิรังอัสังคุปังตังวิทา มะนุประรุหีก็บุคคลใดถึงแจ้งตามปัจจุบัน,น,น,นเมื่อก่นเงียไม่กอนแก่ในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นเป็นเจริญทัพนั้นหนึ่งให้บุกปวงเถิดอาชีวะกิจมาตับปังกูชัญญามารณังสุวีเป็นตามความเปลี่ยนเสน่วันนี้เละใครเล่าจะรู้ความตายในมันพุนั่นเฮนุสังคารันตีนะมหาเสนีนะมัจจุราชเพราะว่าความปับเปลี่ยนกับมัจจุราชผู้มีแสดยยงหนึ่งย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายอีวังวิหาริมาตาปิอโหระตะมะตันทิตตังตังเบพัตเทกัลโตติิิสันนตตตุอธคเม เมื่อนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียนไม่เกีย่ยคานทั้งวันและาการกินนันลว่าผู้มีราฏีหนึ่งจะเปลียนด้วยประการชานี้เลยสิบแปดบทสวดปิณท,ทัจจวีนะป่าถังฉราทธรรมโมมหิฉลังอนัติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพลความแก่ไปไม่ได้พยาติธรรมโมมหิพยาติอนาติโตเรามีความชิบคล้เป็นธรรมดาจะล่วงพนความชิบคลไปไม่ได้มรณะธรรมโมมหิมรณนังอนัติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพนความตายไปไม่ได้สเปน มีปีหิมะนาปีหินนาภาภูวิณาภาูวุ้เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราต้องประภานจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมมัสโกมิหิกรรมมทไยาโต้กรรมโยนิกรรมพันทุกรรมปฏิสารณนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นผู้เกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นผู้ึ่งอามอย่างกรรมังกริษามีกระไรเงินวางประปะกังมางตัดสะทายยาโต้เราพิสานมีเราทำกรรมในไวเป็นบ <Mike, S 1> like ุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับขนงรรมันงั้นไปอีวังอภินิหิอภินังปัจเบียควรพิจาาารณอย่งนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนณคาถาทุกขปตาจันริตุขาปยาปตาจันริปยาโสกปตาจันริโสกังหุตุสัพเทวิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิสัพตังบุญยะสัพตังสัเพเิวานุโมตันตูสัพพสัพติสติยาทานังตันตุสัทธายสีหลังนักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตตาบุญตุขจันตุเทวตาคาตาสัเพปุทาภรปตาปัจจิกนันจังยังพลังอานันตังยังติชนะรักขันตามิสัพโส ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทายนักฐาหันธรรมยังปฏิทายนักฐาโยปนามเสยยาเทวตาสติวิหารวาสินีตุเปคเริโบติคเรตยังติงตาธรรมทานนิพวันตุปุจิตาโสติงกรุเทตภะวิหารมัณตเรเทราจามัชชานวากาจักพิกาวุสารามิกาธนปฏิอุปัสกาขคามาจเตสานิขมาจักกิสราสปานักูตาสุขิตาพนตุเตชลาภูชาเยปิจักอันทัมภผบาสังเสริฐชาตาธบุปปาติกาียานิการธรรมวรางปฏิจเต สปปิตุกัสสการุณตุสัพยังคาตุจิรันสัตตมธรรมตระระจัปุลาสังคุตุสังควะอัถยะเจตายะจัอมีรักตุสัตมุสเปปิธรรมจาริณุวุติงสัตตาบุนยามะธรรมะธรรมมีอริยประเวทิตยี่สิบเอ็บทสวดสัปพาปฏิทานคาถาลท่านธรรมยังปฏิทานคาถาอยพระนามเสุญญสิธานิกัสสะยานัญญาณิกตาณิมีเตจะพะกิโนหุตุสตานันตาปมาณกาเยปิยาคุณะมัน ตาจะไม่หังมาตาปิตาปิตาทโยทิธาเมจ่าปะยตทิทาวาอัญเยมัชตะตวีริโนสตาติทันติโลกสมิงเตพุมาจตุโยนิกาปจีกะจตุโวการาสังสลันตาพระวาพระวียาตังยปีปฏิทานามีอนุโม,มทันตุติสยามเยจิมังนับประชาันติเทวะตสังนิเมทะโยขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญนี้ข้าพเจ้าได้ทำในแบบนี้แล่แห่งบุญทั้งหลายอนที่ข้า,เขาพเจ้าได้ทำแล้วคือชมลันใด เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายตที่เป็นกลางแลมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกินในภูมิสางเกินในกำเนิดสี่มีคันห้าคัแล่คันหนึ่งและคันสี่ท่องแก้วอยู่ในพวกน้อยและพวกใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าและขอสานั้นจงมุ่ันทางอย่างเต็มก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบกานในส่วนบุญของข้าพเจ้าเลยนีความที่ตั้งหลายจึงแจงแก่สัตว์เหล่านั้น มายาตินานาปุญญาเนงอนุโมทนาเหตุนาสพีสตาสตาวุตุปเวราสุขชีวิโนโนคีม,มปะทันจปะปปนตุปติสาสาศิชะตังสุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งหลายจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความบังคับดีของสารนั้นจงสำเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียนและอนุสงแห่งการบูชาพระไตรด้วยการสยายบทสวดมนต์ประสูติพระประลิศและพระคาถาเหล่านี้ความสุขสวัสดีจงเกิดมีข้้าาพเจ ขอให้บังจากทุกภัยทุกปวงขอให้พระเจ้าต้งเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเุกที่ทุกเวลาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดเทวายมนและธรรมารีเมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดคำนวยพอใ้แก่ข้าพเจ้าและวว่าถูมงคลประจิ้นผลิตพินาศโดยโมเรนยี่สมเด็จพระญาณสังวรวัดรวนวิทยาตรอยจนว่าถูกมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นตั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนปด้านผ้าเป็นพระประลิทและคำมงคลในพระกระตัต่างๆขอจงสมเป็นศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเตือนสาธุ